สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หกร้อยแปดสิบเก้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยนะครับ หกแปดเก้านะครับรายการละสามร้อยนะครับ วันนี้มีพิเศษสองรายการเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมกับเหรียญรอห้านะครับอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จครับสมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ พิมพ์คมนะครับ ชัดลึกนะครับนะครับซอกแขนลึกๆเลยนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีมวลสารนะครับเป็นเม็ดๆนะครับในเนื้อพระนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับ มวลสารนะครับเป็นก้อนๆเงินแดงเขียวขาวนะครับนี่ครับ หมายเลขสองนะครับสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สภาพสวยนะครับคมลึกนะครับหมายเลขสามนะครับ อันนี้สี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับสองสี่หกหกนะครับ สภาพสวยนะครับสองสี่หกหกนะครับ เชื่อมนะครับเนี่ย เหรียญหลวงปู่ศุขสองสี่หกหกนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วสองพันร้อยแปดนะครับพศลึกนะครับเหรียญพศลึกนะครับ หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับต่อโค้ดนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบสองสี่แปดสามนะครับ เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับหลังเป็นพระพุทธนะครับสองสี่แปดสามนะหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับหมายเลขแปดนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ คมลึกนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้มีเกศานะครับ หลังยันนะนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระ หลวงปู่บุญเนื้อดินนะครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับหลังจานนะครับ สิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบสองนะครับ สิบสามนะครับเป็นชินราชนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ เป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเป็นสีแดงนะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหมายเลขสิบห้านะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดบางประกอบนะครับ สมเด็จหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับหมายเลขสิบห้านะครับ เก่านะครับ สิบหกนะครับเป็น พระประจำวันนะครับสองสี่กว่านะครับหลวงพ่อจาดนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับเนี่ยครับเป็นพระประจำวันนะครับ ไหลทองเก่าๆแห้งๆเลยนะครับนี่ครับคมชัดนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าหลังยันนะครับนี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หลังยันนะครับปีหนึ่งห้านะครับ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับหลังยันนะครับ สิบแปดนะครับเป็นพระวัดรางสีเนื้อผงนะครับ สิบเก้านะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่เนื้อตะกั่วนะครับ หลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่เนื้อตะกั่วนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ ยี่สิบนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระปิดตานะครับสายวัดสะพานสูงนะครับพิมพ์สองหน้าเนื้อผงคุกลักนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ รูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อกวยหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสามนะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับหลังยันนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าหลังยันหมายเลขยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่นะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบห้านะเป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินเก่านะครับ ยี่สิบหกเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางครับมีแร่นะครับมีกรวดมีหินนะครับเต็มเลยนะครับ เป็นคล้ายศิลาแรงนะครับนะครับ แผงรถปานกลางนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอไม่ตัดปีกนะครับเนี่ยครับซุ้มกอเนื้อดินนะครับ คมลึกนะครับนี่ครับซอกแขนลึกๆนะครับ ยี่สิบแปดเป็นซุ้มกอเนื้อสีเขียวนะครับ เขียวๆนะครับมันอีกยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนิ้วกระดกนะครับเนี่ยครับ นิ้วหลวงพ่อกระดกขึ้นไปนะครับเนี่ยรุ่นนิ้วกระดกนะครับหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สามสิบเป็นพระถ้ำเสือนะครับเนื้อดินนะครับ รายการพิเศษนะครับรายการที่หนึ่งเป็นหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเนื้อเงินครับปีหนึ่งสี่นะครับ อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับเนี่ยหน้าตาคมชัดเลยนะครับ การพิเศษรายการที่สองเป็นเหรียญรอห้านะครับจุฬาลงกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินครับ รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับ นี่ก็เจ็ดร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีแวนเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆครับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้กันนะครับสวัสดีครับ